สบายดีครับพี่น้อง ทักทายสวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวนุเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเบิ่งแล้วพี่น้อง ท่านใดยังบ่กดซับสไครบ์เนาะพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญพี่น้อง เพื่อการซัพพอร์ตบ่าวนุไปในโตเนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง พอได้มีรายได้จากยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวนุจะมาเว้าเรื่องนี้อีกเนาะ ซึ่งว่าบ่าวนุกะบ่อยากเว้าดอกพี่น้อง ซึ่งว่ามัน เมื่อกี้เนี่ยบ่าวนุกะเว้าไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คือแบบบ่มีจิตสำนึกพี่น้อง คนลาวไม่มีจิตสำนึกนั่นเอง ก็เลยต้องบ่าวนุอยากมาเว้าเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่ามาตอกย้ำประเทศตัวเอง บ่แม่นว่ามาดูถูกประเทศตัวเองเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากเว้าให้คนลาวเฮาพิจารณาดีๆเนาะพี่น้อง ทั้งที่ว่ามันผิดกฎหมายของประเทศไทยเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนลาวยังเฮ็ด ก็คือข่าวล่าสุดเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าข่าวล่าสุดเนาะพี่น้อง มีคนลาวที่ว่าไปขายหวยเนาะ ขายหวยที่ว่าแย่งอาชีพคนไทยอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งมาเห็นข่าวอยู่เมื่อกี้นะพี่น้อง เห็นข่าวเรื่องขายทุเรียนเนาะพี่น้อง ทั้งที่เห็นข่าวเมื่อกี้ออกข่าวบางดังๆ มัน แต่ว่าเป็นหยังเขาเจ้ายังไม่มีจิตสำนึกเนาะพี่น้อง ทั้งที่ว่ากฎหมายเพิ่นก็ห้ามขายแล้วพี่น้อง ข้อกำหนดต่างๆเนาะพี่น้อง ก็คือแบบกฎหมายของไทยแม่นศักดิ์สิทธิ์แฮงพี่น้อง อันนี้ เพราะว่าบ่าวนุเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านั้นแม่นมี FC คนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นถามว่า เพิ่นคอมเมนต์มาที่บ่าวนุว่ามีเพื่อน หรือว่ามีอันนั้นพี่น้องเนาะพี่น้อง เป็นคนไทย แต่ว่าก็บ่สามารถค้าขายได้พี่น้อง โอ้ แบบว่ากฎหมายเพิ่นเนาะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์แฮง ซึ่งว่าสงวนลิขสิทธิ์ให้คนไทยได้ทำมาค้าขายพี่น้อง แบบโอ้โห สุดยอดเนาะ ขนาดว่าขายพวงมาลัยนะพี่น้อง ก็ยังบ่ได้เนาะ ซึ่งว่าไปแย่งอาชีพคนไทยแล้ว บ่มีใบอนุญาตทำงานเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าเฮาฮู้แล้วว่ากฎหมายเพิ่นแบบนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ยังไปเฮ็ด ถ้าว่าบ่ฮู้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ฮู้ก็แม่นว่ายังไคพี่น้อง ยังพออนุโลมได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิดเนาะพี่น้อง ก็คือต้องปรับตัว อันนี้ฮู้เนาะพี่น้อง ซึ่งมาออกข่าวมาแล้วนะพี่น้อง ก็คือแบบหลายๆคนเนาะพี่น้อง ออกข่าวมาแล้ว หลายคนที่ไปทำผิด ที่ไปทำการค้า ก็คือเมืองยาเนาะพี่น้อง ก็ได้ออกข่าวไปแล้วว่า มีคนลาวกับคนกัมพูชาเนาะไปขาย หรือว่าคนเมียนมาบ่พี่น้อง ไปขายอันนั้น ขายน้ำปั่นเนาะ กับอันนั้นขายทุเรียนเนาะ ออกข่าวเบิ่งช่วงเดือนหลัง หรือว่ากลางๆเดือนหลังเนาะพี่น้อง แต่ว่ามามื้อนี้ก็คือล่าสุดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนุจะอ่านรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ข่าวพัฒนาเนาะ เพจหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาเนาะ เพิ่นได้บอกว่า คนลาวจับในข้อหาญาดอาชีพคนไทยเนาะ ขายหวยอยู่ไทยและขายเกินราคาที่กำหนดพี่น้อง แถมไปขายเกินราคาที่กำหนดอีก ก็คือเนาะพี่น้อง เพิ่นได้เว้าว่า สำนักข่าวช่อง 7 ไทยรายงานวันที่ 29 มิถุนายนเนาะ ก็คือเมื่อเดือนก่อนพี่น้อง ปี 2023 ผ่านมาว่าเจ้าหน้าที่ไทยจับตัวแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนหนึ่งที่ขายเกินราคาทางการกำหนด ในข้อหาเสนอขายหวยไทยที่ยังไม่ได้ออกรางวัลเนาะ ในเวลาเกินกว่าที่กำหนดพี่น้อง ผู้กระทำผิดชื่อว่า นางสาวขาว อายุ 40 ปีพี่น้อง สัญชาติลาว และมีความผิดในข้อหาคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับใบอนุญาตในการทำงานเนาะ หรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่มี ซึ่งเป็นการฝ่าฝืน พร้อมกวดยึดของกลางคือสำเนาธนบัตรไทยจำนวนฉบับละ 100 บาท สองฉบับเนาะ แล้วก็ใบหวยรัฐบาลไทยที่จะออกวันที่ 1 กรกฎ ก็คือบางอย่างเนาะพี่น้อง กรกฎาคมเนาะ ประเทศไทยมา 1 กรกฎาคม เติมอีกสองใบรวมเป็น 2,000 บาทเนาะพี่น้อง ก็คือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่แหละท่านผู้ชม ก็คือเฮาฮู้เนาะพี่น้องเนาะ คือเรารู้แล้วประเทศไทยนะพี่น้อง ว่าเพิ่นมีข้อกำหนดเรื่องสงวนงาน แต่ว่าคนลาวเฮาก็ยังฝ่าฝืนไปพี่น้อง บอกเลยเนาะพี่น้อง บ่าวนุบอกเลยว่าในยุคนี้นี่ โอ้โห คนลาวแห่กันไปทำงานอยู่ไทยหลายพี่น้อง แห่ไปทำงานหลายเนาะ ทั้งที่เพิ่นให้อาชีพ เพิ่นให้การทำงานของเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังไปกระทำผิดเรื่องการทำงานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บ่าวนุก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มันแบบเป็นจิตสำนึกของคนลาวเฮาเองนะพี่น้อง แบบบ่มีจิตสำนึกเนาะ ทั้งที่ว่าเพิ่นให้การทำงานที่แบบ เฮาไปทำงานเนาะพี่น้อง เป็นคนงานเนาะ มีสิทธิ์เป็นคนงานนั่นเอง ก็คือบ่สามารถทำธุรกิจหรือว่าประกอบกิจการเป็นของตัวเองได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าพ้อก็คือแบบจับเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวบ่าวนุจะฟังเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ว่าจะมีข่าวสารแบบนี้บ่เนาะพี่น้อง ว่าคนลาวนี่จะมีจิตสำนึกบ่สำหรับการที่ไปทำงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ทั้งที่เพิ่นให้โอกาสในการทำงานพี่น้อง ให้บ่อนอยู่บ่อนเซา สถานที่ต่างๆ แต่ว่าทั้งที่เนาะพี่น้อง ประเทศเฮายุคนี้ก็คือเงินเดือนบ่พอกินนั่นเอง ซึ่งว่า เบิ่งกองประชุมใหญ่บางอย่างเนาะพี่น้อง ก็คือได้ปรับค่าแรงขึ้น 2 ล้านกีบเนาะพี่น้อง จากที่แต่ก่อนก็ประมาณล้านแปด มี FC คนไทยถามบ่าวนุว่า ปรับค่าแรงขึ้นแล้ว คนลาวคงไม่มาทำงานที่ประเทศไทยแล้ว เพิ่นว่าเนาะ ก็คือแบบ โอ้ พี่น้อง 2 ล้านกีบเนาะ เป็นเงินลาวกะ 2 ล้านกีบเงินลาวเนาะพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,000 ปลายแล้วพี่น้อง 3,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ 1,000 บาทเท่ากับ 600,000 กีบเนาะ 3 6 18 ก็คือล้านแปดเนาะพี่น้อง 3,000 กับล้านแปดก็ประมาณ 3,000 ปลายๆ 3,400 เนาะพี่น้อง 3,400 บาท พี่น้องว่าจะอยู่รอดไหมพี่น้อง สำหรับเงินส่ำนี้เนาะ 2 ล้านกีบเนาะพี่น้อง ทั้งที่แบบเงินเดือนพื้นฐานเนาะพี่น้อง ทั่วไปแม่น 2 ล้านกีบ แต่ว่าคนที่มีอาชีพหรือว่ามีการงานที่ดีกะอัพขึ้นอยู่พี่น้อง ประมาณหลัก 4 หลัก 5 ล้านเนาะ ก็คือแบบ โอ้โห มันยังบ่กุ้มนะพี่น้อง เงินเดือนส่ำนี้นะ ชีวิต อันนั้น เงินเดือน 2 ล้านมันสิพอหยังพี่น้อง มันสิพอแจ่วบ่ ไปเดินตลาดนี่ซื้อของก็ยังเบิดหลายแล้ว ยังเป็นล้านแล้วพี่น้อง บ่าวนุไปซื้อเครื่องนี่แทบอยากอดเลยพี่น้อง เห็นสิ่งใดหลายๆ อย่างก็มันแพงหลาย ก็บางเทื่อเฮาเคยซื้อเนาะพี่น้อง ที่บ่าวนุไปซื้อซี้นหมูหั่นน่ะพี่น้อง แต่ก่อนเนาะ ซี้นหมูโลหนึ่งกะ แต่ก่อนกะ 50 บาทเนาะพี่น้อง 50,000 กีบเนาะพี่น้อง แต่ก่อน 50,000 กีบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ 80,000 กีบเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่คนไทยเพิ่นว่าบ่แพงเนาะพี่น้อง ก็แบบมันแพงกับเฮาหลายแหละพี่น้อง 80,000 กีบก็ตกอยู่ประมาณ 100 ปลายเนาะพี่น้อง 150 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ มันก็แพงเลยพี่น้องสำหรับเฮา เพราะว่าค่าเงินบาทมันแข็งเนาะพี่น้อง ไปไล่เป็นเงินบาทมันก็บ่แพงพี่น้อง แต่ว่ามาไล่เงินกีบมันก็คือแพงเนาะ ปกติก็แต่ก่อนก็คือบ่าวนุเว้าแต่ก่อนเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็ 100 บาทเท่ากับ 30,000 กีบเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ 100 บาทเท่ากับ 60,000 กีบ มันก็คือคูณสองเนาะพี่น้อง จากที่ซื้อสินค้าได้อันหนึ่ง จากเฮาซื้อแต่ก่อนเนาะพี่น้อง ได้สองอัน ตัวอย่างว่าซื้อไข่เนาะพี่น้อง ได้สองฟอง เดี๋ยวนี้สองฟอง 10 บาทเนาะพี่น้อง ตัวอย่างว่าสองฟอง 10 บาท แต่เดี๋ยวนี้มันได้แต่ฟองเดียวเนาะพี่น้อง ก็คือแพง แพงไปเบิดซุอย่างเลยสำหรับประเทศลาว จึงเฮ็ดให้คนลาวนี่แห่แหนกันไปเลย แบบเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้อง บ่าวนุไปถามเรื่องพาสปอร์ต แบบที่บ่าวนุว่าอยากไปประเทศไทยเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวไปชม แต่ว่าคิวมันยาวหลายพี่น้อง พุ้นไปฮอดเดือน 10 บ่าวนุก็เลยตัดสินใจว่าบ่ทันอยากเฮ็ดเนาะพี่น้อง แบบมันยาวหลายหั้นนะพี่น้อง ซึ่งว่าไปสัมภาษณ์ก็ต้องรออีกประมาณ 2-3 เดือน โอ้โห พี่น้องเอ้ย คนหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุไปถามเบิ่งว่ามันคิวมันยาวบ่ ก็มีพี่น้องฮักแพงกัน เพิ่นก็บอกพี่น้องว่าต้องรอฮอด เดือน 10 จึงจะได้สัมภาษณ์เนาะพี่น้อง บ่าวนุก็เลยถ้าผ่านไปก่อนพี่น้อง คิดว่าปีหน้าจั่งสิไปเนาะ ปีหน้าเดือนมกรา คิดว่าจะไปเลาะไปเที่ยวจักเล็กจักน้อยพี่น้อง ก็พอดีได้ไปเยี่ยมยามพี่น้องอยู่ทางประเทศไทยเลยเนาะ ก็คือมัน โอ้โห คนลาวแห่แหนกันไปเลยพี่น้อง บ่ไหวอีหลีอยู่ประเทศลาวนี่เงินเดือนแพงเนาะพี่น้อง บ่ไหวอีหลีพี่น้อง อยู่ประเทศลาวก็คือเงินต่ำเนาะพี่น้อง ค่าสินค้าหรือว่าค่าครองชีพนั้นแพงหลาย ก็เลยบังไปประเทศไทยแหละพี่น้อง แต่ว่าไปแล้วพี่น้อง งานการเพิ่นก็มีให้หลายพี่น้อง มีให้เฮ็ดเนาะ แต่ว่าเป็นหยังคนลาวเฮาบางส่วนยังแบบไม่มีจิตสำนึกนะพี่น้อง ทั้งที่เขาให้การงานที่หลากหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหลายอย่างพี่น้อง งานบ้าน งานค้าขายเนาะพี่น้องเนาะ งาน โอ้โห บ่าวนุไปเห็นหลายพี่น้อง งานค้าขายทุกอย่างก็มีเนาะ อยู่ตลาดก็มี งานโรงงานเย็บผ้าหลายอย่างพี่น้อง หรือว่างานร้านอาหารนั่นนี่พี่น้อง เป็นเด็กเสิร์ฟนั่นนี่ก็หลาย แต่ว่าเป็นหยังคนลาวไม่เลือกทำงานที่แบบมีนายจ้างคุ้มครองเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าเฮาอยู่ได้สบายนั่นเอง ก็คือบ่าวนุได้พี่น้องได้เคยไปเนาะ จึงแบบสัมผัสได้เนาะพี่น้องว่าการงานนายจ้างไทยก็เพิ่นก็มีคนดีๆหลายแหละพี่น้อง ให้ความเมตตาหลายหั้นแหละ แต่ว่าเป็นหยังคือได้อยากเลือกมาเฮ็ดอันนั้น งานที่แบบมันผิดกฎหมาย ทั้งที่เฮาฮู้ว่าความเสี่ยงเนาะพี่น้องว่าถูกจับนั่นนี่เนาะ ก็คือแบบเป็นหยังคนลาวจึงไม่มีจิตสำนึกเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่ามาตอกย้ำเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่ามาเว้าให้คนลาว คนประเทศตัวเองเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยากมาเว้าให้คนที่ยังมีความคิดอยากจะทำเนาะพี่น้อง อยากจะทำแบบการค้าขายนั่นนี่เนาะ บ่าวนุว่าที่แบบเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเนาะพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดร้านนั่นนี่ อาหารนั่นนี่ก็อย่าเนาะพี่น้อง บ่าวนุว่าอยากให้ฟังคลิปนี้แล้วก็เปลี่ยนความคิดเบิ่งเนาะพี่น้องว่า งานการของประเทศไทยนี่เพิ่นยังมีให้หลายพี่น้อง ยังมีให้เฮ็ดหลายอย่าง แต่ว่าเป็นหยังคือบ่เลือกเฮ็ด เป็นหยังคืออยากมาเฮ็ดงานแบบเสี่ยงๆเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าคือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาฮู้แล้วว่ามันผิด เฮาก็ต้องได้รับผลกรรมที่เฮากระทำ ได้รับข้อผิดเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ากฎหมายเพิ่นได้วางออกนั่นเอง เพราะว่าเฮาไปประเทศเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามประเทศ เฮ็ดตามเพิ่นเนาะพี่น้อง ข้อกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นก็ต้องไปตามบ้านเมืองเพิ่น บ่แม่นว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ลาวเนาะพี่น้อง คนต่างประเทศเข้ามาค้าขายอยู่ลาวแล้วก็เฮาจะทำได้เนาะพี่น้อง อันนี้ข้อกฎหมายมันก็ต่างกันเนาะพี่น้อง เฮาอยู่บ้านเฮาก็แม่นอยู่ว่าหลายๆประเทศเนาะพี่น้อง ซึ่งมามีชาวต่างชาติหรือว่าคนเวียดคนจีนนั่นมาเฮ็ดการค้าอยู่ลาว แต่ว่ากลับไปไทยแม่นบ่ได้เนาะพี่น้อง สิไปเฮ็ดอยู่ไทยแบบนี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็คือบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็คือกฎหมายแรงงานของเพิ่นเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าจะไปแย่งอาชีพของคนไทยนั่นแม่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากมาฝากถึงเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็อยากฝากถึงคนลาวเฮา อยากให้มีความสำนึกซะว่าสิ่งใดที่มันผิด สิ่งใดที่มันถูกเนาะพี่น้อง บ่าวนุก็อยากมาบอกให้คนลาวเนาะพี่น้อง ที่แบบยังมีความคิดแบบอยากกระทำผิดกฎหมายของประเทศเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อยากออกมาเว้าเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง บ่าวนุก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้องท่านใด มีความคิดความเห็นจั่งใดพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี